ชี้มวยชอบศึก ONE lumpinee ครั้งที่ 134 นะครับจะชกกันในวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 นะชกกันทั้งหมดเนี่ย 12 คู่ครับผ่านตาชั่งมาเรียบร้อยแล้วไม่มีถอนสักคู่เลยนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวย ONE นะครับและหาสถานที่ติดปลายนวมที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยสมัครเข้ามาแล้วนะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูครับทีมงานเข้าภาคทุกคู่ทุกรายการครับไม่ได้ไปภาคอยู่รายการเดียวครับ UFC นะครับไม่มีค่าตั๋วเครื่องบินนะเอาละก่อนที่จะไปเนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยชอบของฉันไว้ด้วยนะแล้วก็ช่องเพจ Facebook ครับวันนี้ชี้มวยชอบจัดให้เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมความห่วงใยนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูส่งข้อมูลมวยอัปเดตทุกคู่ทุกรายการก่อนใครเพื่อนเลยนะครับสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นหาเปอร์เซ็นต์การชนะมาแบ่งปันเพื่อประกอบการลงทุนนะครับพวกเราเนี่ยจอมยุทธเกจิสื่อแปมวยไทยทุกท่านก็คงจะทราบกันดีนะเอาละครับ4คู่หน้าช่องชุดจตุรภาคี เหมือนเดิมครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแยะครับ4คู่ชุดแบเบอร์ชี้มวยชอบจัดให้ครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแยะครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับจัดให้เหมือนเดิมนะครับได้คือได้โดนคือโดนนะครับตรงไปตรงมาชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาข้อมูลสรุปสั้นๆนะครับคู่ที่1นะครับทาเกียคาริลอฟจากอาเซอร์ไบจันจะพบกับซีมอนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซีมอนเอวะสปอร์ตยิมนะครับวันนี้พบกับทาเกียเนี่ยทาเกียนะครับความเก๋าเนี่ยอยู่ที่ทาเกียนะครับส่วนเจ้าซีมอนเนี่ยรูปร่างช่วงชกวันนี้ดูได้เปรียบมากๆครับส่วนเจ้าซีมอนนะครับโอ้โหสูงจะลูกตูดปอดยอดขุนพลนะครับสดจีเลยพี่จ๋าคู่นี้นะครับหลบหน่อยครับโกขาโจจะเดินคู่นี้ชี้มวยชอบไปเลยแล้วกันนะครับคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าซีมอนเอวะสปอร์ตยิมนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่2ของรายการที่ชี้มวยชอบหยิบยกมาให้วันนี้ครับอิสไลเอริกาโบโมกาวนะครับจะพบกับน้องพลอยชมพูพียูผ้าใบนะครับไปดูกันที่ทางด้านอิสไลครับสาวน้อยสุดสวยมวยไทยชาวฟิลิปปินส์นะครับเรียกได้ว่ามวยสร้างของบอสชาตรีอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับน้องพลอยชมพูเนี่ยแกะกล่องใหม่ๆเลยนะครับชี้มวยชอบมองว่าจะตื่นเต้นไปนะจะมีอาการประหม่านะครับคู่นี้แบเบอร์ครับชี้มวยชอบไปที่ทางด้านน้องอิสไลเอริกาโบโมกาวนะครับชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนฉันมานะชี้มวยชอบคู่ที่3นะครับชุดจตุรภาคีคู่นี้นะครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99จะพบกับทางด้านเจ้าวุฒิไกรวจักรวุฒินะครับเด็ดดวงเล็กเนี่ยเฮียตีส่งเข้าประกวดนะครับไฟล่าสุดนี่ก็เรียกได้ว่ายับเยินมากครับสำหรับวุฒิไกรนะครับ5ยก3ยกเนี่ยการฟิตซ้อมของน้องคนนี้นะครับชี้มวยชอบมากๆเลยติดตามมาโดยตลอดนะครับคู่นี้โมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอ็นเอียงไปที่ทางด้านเจ้าวุฒิไกรวจักรวุฒิไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะครับคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าวุฒิไกรวจักรวุฒินะครับ ชี้มวยชอบคู่ที่ 4 คู่เอกพระเอกนำรายการนะครับวันนี้ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะจะพบกับทางด้านอานามามาดอฟนะครับแมนนี่ซาตูส่งก้าวประกวดครับของดีอาเซอร์ไบจานเลยแหละสำหรับยอดเหล็กเพชรนะครับช่วงหลังเนี่ยโรยราไปมากแล้วนะครับเจอกับมวยหมัดหนักหมัดคมนะครับจากอาเซอร์ไบจานเจ้าอานามามาดอฟเนี่ยสำหรับวันนั้นนะครับที่จำได้นะครับอานามามาดอฟเนี่ยไปกดคมอาวุธหลับในยกที่2นะเอาละครับไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าอานาเมามาดอฟนะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมานะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สั้นๆง่ายๆสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นมาแบ่งปันทางหน้าช่องหน้าเพจ Facebook นะครับฝากติดตามฉันไว้ด้วยนะส่วนข้อมูลโดยละเอียดนะครับแล้วก็ฟังภาคมวยหูวันเนี่ยทีมงานฉันเข้าภาคนะชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับวันนี้สรุปให้สั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับคู่ที่ 1 หน้าช่องชุดจตุรภาคีคู่นี้ชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าซีมอนเอวัสปอร์ตยิมนะครับชี้มวยชอบคู่ที่2นะครับชี้มวยชอบไปที่ทางด้านน้องอิสไลเอริกาโบโมกาวนะครับวันนี้จะเฉิดฉายเหมือนเดิมครับมวยสร้างบอสชาตรีสำหรับน้องคนนี้นะครับเรียกได้ว่าได้เปรียบครบวงจรเลยเจอมวยใหม่ดังน้องพลอยชมพูนะครับมาชกที่นี่ครั้งแรกด้วยชี้มวยชอบคู่ที่3นะครับชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าวุฒิไกรวอจักรวุฒินะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันได้นะชี้มวยชอบคู่เอกเพลกนำรายการนะครับอานาเมามาดอฟนะครับจะเอาชนะเจ้ายอดเหล็กเพชรออัจฉริยะไปได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยนะครับและต้องการหาสถานที่ติดปลายนวมที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินฉันแนะนำเลยนะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ @god89 มีแอดนำหน้าด้วยนะแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับพบกันที่ศึก ONE lumpinee ครั้งที่134สวัสดีครับ